สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆสี่ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้ทราบผลผู้ที่ไม่ได้ไปต่อเป็นสามคนสุดท้ายของรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งน้องมุกณัฐิชาชมดีหรือว่าน้องมุก The Star สิบคือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อครับและแน่นอนครับหลังจากออกจากบ้าน The Star ทางรายการตามติดชีวิตดาวของเราก็ได้พาน้องมุกไปทำกิจกรรมนะครับร่วมกับรุ่นพี่ The Star อย่างน้องสมายสุรยาและพิธีกรจาก Act Channel อย่างคุณแอนตี้อลิตาครับซึ่งครั้งนี้เราได้พาน้องมุกไปตะลุยโลกสีครามนะครับที่สยามโอเชียนเวิลด์และนอกจากนั้นเนี่ยยังพาน้องมุกไปอีกสถานที่หนึ่งครับซึ่งรับรองว่าสถานที่แห่งนี้ถูกใจทั้งน้องมุกและคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่จะเป็นที่ไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ทำไมให้ดิฉันมากับน้องเล็กสุดๆเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นมากเลยนะคะนี่ได้มาจัดรายการกับพี่แอนตี้
เออวันนี้นะเราสองคนอยู่ที่ Ocean World ถูกต้องปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นหน้าพี่แอนตี้ก็จะรู้ว่าพี่แอนตี้จะต้องพาน้องๆมาทำกิจกรรมซึ่งเป็นน้องๆที่ไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปต่อในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นี้เนี่ยเรามาที่นี่เพราะว่าน้องเขาเขียนว่าอยากจะมาที่นี่
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาอยากมาเพราะอะไร
เราก็อยากจะมาด้วยแหละเอาจริงๆ
เราก็อยากจะมาด้วยเพราะเราก็ไม่ค่อยได้มาเราอยู่ในปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยนะ
สมัยมาที่นี่บ่อยไหม
ออกมาแค่อันนี้ครั้งที่สองค่ะ
ถือว่าพาเที่ยวได้เพราะว่าน้องเขาไม่เคยมาเลยเพราะฉะนั้นคนที่เขียนว่าอยากมาเป็นใครนะคะขอเสียงต้อนรับน้องมุกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่น้องมุก ขอกอดทีนึง เราเชียร์เธอนะ เราเชียร์เธอนะเออเนาะเป็นสาวเสียงมีเสน่ห์เป็นสาวเสียงมีเอกลักษณ์ซึ่ง ก็นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปต่อแต่วันนี้ได้มาเที่ยวกับเรา พี่สงสัยอย่างหนึ่งน้องมุกทำไมถึงอยากมาโอเชียนเวิลด์
ก็ไม่เคยมาค่ะจริงๆเป็นคนชอบดูปลาค่ะเวลาที่แม่พาไปแบบว่าพาพาที่ไปที่ที่มีปลาเยอะๆอะไรเงี้ยชอบเดินดูปลาอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบสวยค่ะ
แล้วที่ว่าเลี้ยงปลาไหมคะไม่เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
อ้าวทำไมไม่ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเออเราจะได้นั่งดูทั้งวันไม่ต้องมาโอเชียนเวิลด์ อ้าวซะงั้น
ไม่ก็เดี๋ยวมีคนอื่นแบบเขาดูแลปลาอย่างดีค่ะถ้าเราดูแลแบบถ้าเราดูแลไม่ดีเดี๋ยวเป็นบาปอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือที่นี่เนี่ยเป็นปลาที่เราไม่สามารถเลี้ยงเองที่บ้านได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นปลาปลาทะเลปลาน้ำลึกแล้วก็เป็นปลาหายากหลายๆพันธุ์ที่นี่สวยงามแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูกันตอนนี้พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เตรียมความพร้อมมาเต็มที่นะ
พร้อมเต็มที่ค่ะ
ข้างในนี่เดี๋ยวเราต้องมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ไปเลยไหมไปเลยไหมไปเลยไหมอ่ะไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย มันคือหนอนเหรอ เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านป้าย
ตะกี้ตะกี้เหมือนมีคนบอกว่าปลาไหล
ปลาไหลสวนลายจุด
อืม
อ๋อ
เชื่อไหมว่ามันจะเคลื่อนไหวไปพร้อมเพรียงกัน ดูดู
จริงเหรอคะ
นั่นไง เขาบอกว่ามันจะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกัน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยฝั่งนี้มันหุบมันก็หุบพร้อมกันหมดเลยเห็นปะ
อยากเห็นหางมันจังเลยอะ
เออพี่ก็ไม่รู้ว่า
ยาก
จะเอามือล้วงลงไปดึงขึ้นมาได้ตรงไหน
ทำไมมันต้องมุดอยู่ในทรายด้วยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ หรือว่ามันรู้สึกว่ามันปลอดภัย นี่คือปูยักษ์ เขาบอกว่าขนาดใหญ่เท่ากับบาสเกตบอล พี่ก็ไม่รู้นะ พี่เคยไปกินแบบปูอลาสก้า มันจะอันเดียวกันหรือเปล่า แต่อันนี้ใหญ่กว่าอีกนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่เยอะ
ใหญ่มาก อยู่ในน้ำเนี่ย ถือว่าเป็นสัตว์ที่ เอ่อ เป็นตัวที่สัตว์ตัวอื่นๆน่ะจะกลัว แต่ถ้าขึ้นจากน้ำนี่อ่อนปวกเปียกเลยนะ จะไม่มีแรงเลย
อืม
กลัวไหมกลัวปูไหม
ไม่ค่อยนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันเดินมาคงกลัวมันดูแบบแหลมๆไงไม่รู้ว่าตรงขาอ่ะ
ลักษณะมันเดินอยู่ข้างบนบกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ในน้ำอ่ะน่าจะอันตรายประมาณนึงนะอ่ะไปดูอันต่อไปดีกว่า เพราะว่าที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเด็กๆเนี่ยจะชอบเพราะว่าพ่อแม่ก็จะชอบนะเพราะว่าน้องๆเขาก็จะได้ความรู้
ค่ะ
จากสัตว์ต่างๆที่อาจจะหาชมได้ยากด้วยเฮ้ยดูปลานะนี่รู้สึกเหมือนปลาพญานาคไหมที่โผล่ออกมา
ตรงไหนคะ
ตัวยาวๆเห็นไหม
โอ้ยเหมือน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 ไหนไหน
โผล่มาจาก เป็นปลาไหลเหรอหูปลาไหลใหญ่มากนะเนี่ย
นี่นีโม่เคยเจอตัวนี้ในนีโม่เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
<laughs>
ในนีโม่ไงพี่
ใช่เด็กๆที่ดูการ์ตูนนีโม่เนี่ยก็จะชอบมาที่นี่เพราะว่าจะเห็นปลาหลายๆพันธุ์หลายๆชนิดที่เหมือนในการ์ตูนสีสันสดใสสวยงาม
ไอตัวนี้เนื้อมันดูอ้วนๆมากเลยเนาะ น่ากิน
รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่โชว์นางเงือกเขาจะมาว่ายๆอยู่แถวนี้ Mermaid Garden อันนี้คือ Mermaid Garden นะคะมีใครเคยฝันตอนเด็กไหมว่าแบบเอออยากเป็นนางเงือกอยู่กับฝูงปลาน่ารักน่ารักสวยๆพี่เคยฝันนะ
เคยเคยค่ะพี่
เคยไหมเออเป็นผู้หญิงก็ต้องแนวนี้
เคยรู้สึกว่าอยากกระโดดขึ้นมาบนโขดหินแล้วก็ร้องเพลง
เอออันนี้ยังดีร้องเพลงเรื่องร้องเพลงพี่ไม่ได้นึกเลยอ่ะพี่นึกว่าแหวกว่ายสวยๆอยู่กับปลาอะไรเงี้ยเออนะ
ดูเออเรื่อง Mermaid ตอนเด็กๆไงคะ
ใช่เป็นความฝันของเด็กๆเนาะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปดีกว่าไปให้อาหารปลากันดีกว่า
ได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆ และสัตว์น้ำมากมายหลายชนิดกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าตามติดไปดูภาพกิจกรรมให้อาหารปลาจากเรือท้องกระจก งานนี้ทั้ง สาม คนจะตื่นเต้นกันขนาดไหน กลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดที่จะให้อาหารปลาถามสองคนนี้ก่อนปกติให้อาหารปลาให้ยังไงเคยให้แบบไหนบ้าง
เป็นเม็ดเม็ดนะคะโยนลงไปในตู้กินก็กินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะกินก็กินไม่กินก็ตักทิ้งนะคะน้องมุกอะคะ
ใช่ก็เอามันมากินนั่นแหละเอา
ก็เคยมีแบบว่าไปตามวัดอาหารที่มีปลาอยู่แล้วก็โยนอาหารเม็ดโยนขนมปังใช่ค่ะ
อ๋อ ขนมปังบ้างขนมอืมนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นค่ะเพราะว่าอาหารที่เราจะให้เป็นอาหารสดที่อยู่ด้านหลังค่ะ
อืม
นั่นก็คือกุ้งสด
กุ้ง
เราจะให้ปลาโดยการเราจะนั่งไปบนเรือแล้วก็เป็นเรือเอ่อน่าจะเป็นเรือท้องกระจก
โอ้เป็นเรือท้องกระจกแล้วไม่เคยนั่ง
เราจะมองเห็นแบบข้างใต้น้ำเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็ให้อาหารปลาปลาเขาก็จะมากิน
ค่ะ
อยากไปไหม
อยากไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมัยทำไมดูกลัว
หนูไม่ชอบปลาค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาไปหาปลากันเอาไม่ไปหาปลา
ไป
อาหารให้ปลากินนะคะ
เริ่มตื่นเต้นเริ่มสั่นแล้วแต่ว่าไม่น่ากลัวขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งเรามีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะใส่ชูชีพก่อนค่ะ
งั้นงั้นขอเลยค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้ลงต่อจากกรุ๊ปนี้นะคะซึ่งสังเกตซิสมัย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
คือเดี๋ยวพี่บอกก่อนเลยนะว่าไอ้ที่เราคาดคาดไว้ไอ้ที่เราคาดคาดไว้ว่าเออเราจะให้อาหารปลาอะไรปลานกแก้วปลานีโม ไม่ต้องตกใจไปค่ะปลาฉลาม
มันกุ้งตัวนิดเดียวให้
ใช่ ปลาฉลามปลากับอะไรเนี่ยปลากระเบนเหรอ
อย่างนี้พี่สกายจริงๆแล้วเขาจะเรียกปลาฉลามขึ้นมาให้มาอยู่ข้างๆเรือแล้วพี่ต้องซ่อนใส่ปาก
อ๋อได้เดี๋ยวพี่เอาตัวลงไปด้วยเลยนะคะ
ปลาฉลามปลากับอะไรเนี่ยปลากระเบนเหรอ
อย่างนี้พี่สกายจริงๆแล้วเขาจะเรียกปลาฉลามขึ้นมาให้มาอยู่ข้างๆเรือแล้วพี่ต้องซ่อนใส่ปาก
อ๋อได้เดี๋ยวพี่เอาตัวลงไปด้วยเลยนะคะ
โอ้ยดีๆค่ะคุณขา
โอ้พี่ไม่ได้กินไม่ได้กันเลย
คือดูจากอาหารแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเราเราต้องซื้ออาหารเยอะๆถ้ามันอิ่มแล้วมันจะไม่กินเรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแบบเราต้องเตรียมไว้
ว้ายลงเรือเถอะค่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว
นี่นี่บ่อนี้น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงลูกปลาฉลามเห็นไหมมันจะตัวเล็กหน่อย ก็จะแยกไว้
ตอนนี้มันโดนกั้นแยก
ในนี้มีปลาอะไรบ้างคะ
อ่าในแทงนี้นะคะมีปลาหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะมีฉลามทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะคะในแทงนี้แต่อาจจะโผล่มาไม่ครบสี่สายพันธุ์เดี๋ยวเราพาไป
แล้วแล้วแล้วตัวที่วิ่งวิ่งอยู่นั้นเป็นพันธุ์อะไรคะ
วิ่งวิ่งอยู่รอบๆเรือหรือเปล่าคะ
เด็กนักเรียนหรือเปล่าคะ
อ๋อเด็กนักเรียนเด็กนักเรียน <laughs> ก่อก่อค่ะนึกว่าฉลาม แล้วในนี้นอกจากปลาที่เป็นปลากระเบนปลาฉลามปลาตัวใหญ่ๆแล้วเนี่ยปลาตัวเล็กๆนี่คือเอามาไว้เขาจะไม่กินกันเองเหรอคะหมายถึงฉลามไม่กิน
กันเองค่ะเนื่องจากว่าเราจะป้อนอาหารฉลามทุกวันเลย อ่าวันละบ่ายโมงตรงกับสี่โมงตรงค่ะ
อืม แต่ถ้าเกิดว่าทำให้เขาหิวนี่คือเขาก็กินคนอื่นได้ได้ได้ใช่ไหมคะ
เขาก็มีโอกาสกินค่ะเพราะว่าเราจะให้เขาไม่ให้อิ่มไงเราก็ต้องแบบป้อนให้เขาทุกวันเลยแต่ว่าก็จะไม่ให้อิ่มด้วยถ้าจะอิ่มเขาก็จะไปกินอย่างอื่นได้
อ๋อ ได้ อ๋อ
อ่ะถ้างั้นโยนไปหมดถ้วยเลยมันจะได้อิ่ม เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าสู่โซนป่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูบ้างว่าข้างในมีสัตว์อะไร
ชอบมากป่าอเมซอนนี่คือชีวิตหนึ่งอยากจะไปมากเลยค่ะ
พี่ก็ชอบป่านะพี่ก็ชอบป่ามาก
พี่กลัวเห็นเคยดูหนังอนาคอนด้าแล้ว ไม่กล้าจริง
เคยอ่านหนังสืออะไรเด็กอะพี่เรื่องอะไรนะที่มันมีแบบเล่มยาวๆแหละเพชรพระอุมาเออ
พระอุมา
ตะลุยป่าสนุกค่ะสนุก
ป่ะเราจะไปท่องป่า
พี่ดูเอื้อมกับความแก่ของหนูมาก
เราจะไปโหนเถาวัลย์กันแล้วค่ะน้องมุก
อืม
โอ้ยคือตัวใหญ่มากอ่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
อ่าสนุกมาก
สี่คนก่อนหน้านี้เลย
ไม่ได้
แต่ว่ายังไม่หมดตอนนี้เรามาที่เอ่อสยามโอเชียนเวิลด์เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าที่ไหน อันนี้เราเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องถามน้องมุกก่อนว่าตอนอยู่ในบ้าน เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่สัปดาห์คะ
เอ่อของหนูนี่คือประมาณ
ห้าห้าไหม
อ๋อหมายถึงไม่ไม่นับตอนที่เข้าบ้านใช่ไหมคะประมาณหกค่ะ
หกสัปดาห์นะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เรียนรู้อะไรในบ้านเดอะสตาร์บ้าง
ก็ได้มิตรภาพค่ะที่ดีค่ะ แล้วก็แบบว่าความเป็นกันเองของทุกคนด้วย แล้วก็พี่ๆทีมงานที่แบบคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่างคลาสต่างๆสามคลาสพี่เชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนที่ดูอยู่ทางบ้านเห็นน้องมุกในแต่ละสัปดาห์ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น เราได้เรียนรู้อะไรในแต่ละคลาสบ้าง
ก็ถ้าเป็นร้องก็เหมือนกับว่า ปกติหนูจะเป็นคนติดร้องแบบว่า อาร์ แอนด์ บี อะค่ะ ติดร้องเวลาร้องเราจะ under flat flat หน่อยก็แบบฝึกให้ร้องเสียงตรงได้บ้าง ให้ร้องแบบแนวร็อกแนวอะไรอย่างนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นเต้นก็คือพัฒนาว่าแบบจะเต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ acting ก็คือ อย่าง week เพลงละเพลงเพลงเอ่อเพลงละครเนี่ยค่ะ เป็น week ที่เรียน acting อะไรเงี้ยค่ะเยอะค่ะ เหมือนกับว่าช่วยฝึกพัฒนา acting ของตัวเองด้วยว่าแบบว่าจะไปในทางไหนอย่างหนูได้โจทย์ยากหน่อยเพราะเพลงฉันก็รักของฉันเนี่ยเป็นเพลงที่แบบผู้ใหญ่นิดนึง ซึ่งก็ไม่เข้าใจแต่พี่ๆเขาก็จะช่วยแบบตีความให้มันดูยังไงให้มันดูแบบใกล้เคียงที่สุดอะไรเงี้ย
สัปดาห์ที่แล้ว
เยอะมาก
หกสิบ คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถือว่าเยอะมากสำหรับผู้หญิงนะรู้สึกยังไงบ้าง
เยอะมากเยอะมาก
รู้สึกดีใจค่ะ คือตัวเองก็ทำเต็มที่จริงๆในแต่ละครั้งอะค่ะ ถ้าผลแบบถ้าคะแนนออกมาดีก็คือเหมือนแบบเป็นเป็นรางวัลให้เราเนาะให้เราทำแบบมีกำลังใจทำต่อไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เราจะพาไปเจอซูเปอร์สตาร์ค่ะ
คุณต้อง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ
ใครคะพี่
ยังไม่บอก
หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
เออพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งรู้เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอซูเปอร์สตาร์ของเรากันดีกว่าค่ะไป
ช่วงหน้ากลับมาสนุกสนานกันต่อค่ะกับ
เยอะแยะเลยสมายวันนี้
เยอะมากค่ะ
เราจะได้มาเจอกับซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลกเลยทีเดียว
แองเจลิน่าโจลี่ แบล็คพิทไอน์สไตน์และอีกหลายๆท่านมากมายนะคะ
เออ แพนเค้ก แต่เอ้า
มุกอะคะมุกมุกไปไหนคะ มุก มุก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวดมจักรแล้เขาทำไม
ทำไมกันจักรแล้เขาก่อนที่ขัดให้ค่ะอ๋อขัด
ไม่น่าละค่ะสักขาวเชียว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมชอบใช่ไหมเนี่ย
ชอบมาก
เรียกเขาว่า
คุณแม่อะ
ทำไมอะทำไมถึงชอบ
รู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ perfect อะค่ะทำอะไรก็แบบ คิดหน้าคิดหลังแล้วก็แบบมีสติอยู่ตลอดเวลาเวลาที่โชว์เกิดแบบผิดพลาดอะไรแบบเราจับไม่ได้เราไม่รู้เลย
ก็เป็นไอดอลของเราด้วย
ไอดอลมาก
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอคุณแม่ตัวเป็นๆดีกว่า ไม่รู้ข้างในมีหรือเปล่านะไป
เขามีการแชร์ภาพกันนะคะ
ถามงี้ดีกว่า คือแน่นอนว่าพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่มีหุ่นขี้ผึ้งของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ศิลปินคนดังจากทั่วโลก
ค่ะ
สองคนนี้ชอบใครเป็นพิเศษอาถามน้องบุ๊กก่อน
หมายถึงหนูใช่ไหมคะ
ใช่อยากเจอใครเป็นพิเศษนอกจากคุณแม่ของเราเมื่อสักครู่
จริงๆก็น่าจะเป็นบิยอนเซ่แหละค่ะที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ คนอื่นนะคะ ตอบบิยอนเซ่ดีกว่ารักสุดแล้วใช่
ชอบบิยอนเซ่สุด ทำไมคะ
เจอแองเจลิน่าโจลีค่ะ
แอนเจลิน่าโจลี
อยากมีปากอวบอิ่มเหมือนเขา
อย่างนี้ใช่พี่ก็มี
ใช่แล้วก็อยากเจอเขาทรายค่ะ
พี่อยากเจอพี่บี้
ฉลองฉลอง
ที่นี่เราจะได้เจอพี่บี้ด้วยนะคะ แล้วก็นิชคุณ อันนี้ส่วนตัวชื่นชอบ
อ๋อชื่นชอบนี่ต้องติดต่อคุณเชอรีนนะคะ
เออแล้วเราไปไหนต่อคะ ทางนี้ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นทางเข้าไป
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันไม่ไกล จะเป็นดาว
โอ้วันนี้ถือได้ว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายทั้งไปสยามโอเชียนเวิลด์แล้วก็มาที่มาดามตุโซมาเจอกับซูเปอร์สตาร์ที่พี่นัดไว้
ค่ะ เยอะแยะมาก อ่า ค่ะ โห แล้วก็
นี่ทำเพื่อน้องมุกเลยนะพูดเลย
เออ
พิเศษมากๆเลยทีเดียว
วันนี้ได้เจอซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์หลายคนมากเลยค่ะ
ใช
ก็รู้สึกดี่ใจมาก ไม่ร้อนด้วย
เออดี
<laughs> เน้นอะไรเรื่องนี้
ทับผมนะทับผม
น้องมุกก็พยายามจะรับส่งเพื่อนๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสี่คนว่าเธอร้อนมากทำไมนะคะเพราะตอนนี้เราสบายมากเลยทีเดียวอ่ะไหนๆสบายเย็นๆแบบนี้พูดคุยกันซะหน่อยดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
น้องมุกในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าถามว่าน้องมุกชอบการแสดงของตัวเองในเพลงโจทย์เพลงไหนมากที่สุดสัปดาห์ไหนมากที่สุด
จริงๆ ถ้าชอบสุดเหรอคะ อ่า เป็นอีเวนต์ค่ะเพลงโจทย์เพลงฮิตค่ะ
อ๋อ
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป
ทำไมทำไมเราถึงชอบเพลงนี้
เพราะเพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะหนูรู้สึกว่าตอนที่หนูร้องตอนนั้นคือสนุกมากจริงๆอะแม้กระทั่งแบบความผิดพลาดมันเกิดขึ้นบนเวทีว่าแบบไม่แม่นเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่นอยแม้แต่นิดเดียวมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูทำเต็มที่จริง ๆ แล้วก็มีความสุขกับการแสดงในครั้งนั้นมากจริงๆอะค่ะ ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด Oh oh
โอ้
โอ้เก่งมาก
โหนี่นะ คือเป็นเพลงที่เราชอบอยู่แล้วด้วยไหมเพลงนี้
เอ่อชอบฟังค่ะ
แล้วมันแนวตรงกับเราเหรอ หรือว่าเราเอามา adapt ยังไงให้มันแบบเป็น
อะแดปเยอะเลยนะเนี่ย
คือสึกความรู้สึกเวลาร้องแล้ว
แนวเรา
เปลี่ยนได้
มันเข้าเข้ายังไงไม่ใช่อะเปลี่ยนเป็น อาร์ แอนด์ บี จริงๆพี่เขาก็ร้องมันเอาแนว อาร์ แอนด์ บี ภาษาภาษาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าหนูก็เปลี่ยนให้เป็นหนูเลยอะค่ะ
ให้มีแบบแขวนวงนิดนึงอะ
ใช่
นะ สัปดาห์นี้ก็สนุกสุด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องมุกไม่ได้เป็นคนที่ ออกมาก่อน
อืม
สัปดาห์นี้ยังอยู่อ่ะพูดง่ายๆ
อยากร้องเพลงอะไร
ในโจทย์เพลง
มินิคอนเสิร์ตสิบห้านาที
เออ
อืม
อยากเป็นคอนเสิร์ตแบบไหนเลือกเพลงอะไรมาร้องบ้างให้มันเป็นแบบมุก
คิดได้แล้วค่ะว่า จะตั้งชื่อคอนเสิร์ตว่า This is Mook ค่ะ
เออ
อ่าก็เป็นเพลงที่หนูรู้สึกว่าหนูร้องแล้วหนูเป็นตัวเอง
อ่ะ
เช่น
ในหลาย ๆมุมไม่ใช่แค่มุมเดียวอย่างเช่น
ยังไงคะ
เก๋าจะเปิดมาเป็นเพลงมหันตภัยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเพลงฮาโลของคุณแม่ค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงกำลังคิดอยู่ว่าไม่ครึ่งใจก็หนึ่งในพันล้านของพี่กันค่ะ และเพลงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไม่ยากหรอกของฟาเรนไฮต์ค่ะ
อืม
ก็คือมีแรปด้วยมีอะไรด้วย
โอ้โห
ขออยากฟังสักเพลงหนึ่งอ่ะอยากฟังสักเพลงได้ไหม
ให้เออสักหน่อยไหม
ขอสักเพลงนะ
ถ้าเป็นเพลงของอ่าเพลงไทยก่อนแล้วกันค่ะ เพลง เพลงอะไรดีไม่ยากหรอกค่ะเป็นเพลงเร็ว
เออพี่อยากฟังพี่อยากฟัง
อย่างนี้ไม่ยากหรอกแค่นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันวู้อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้นะรู้แล้วก็เกมกันไปเลยอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เราเป็นคอรัสไงเป็น
พี่อาตี้
อ๋อ
คอรัสนะเออ
เริ่มมานะ
ส่วนอีกเพลงนึงที่อยากร้องมากๆเลยคือเพลง Halo ของ
เพลงหนึ่งเพลงหนึ่งอ่ะ
Beyoncé ค่ะ
อ่ะหน่อยหน่อยเอามาเลย sample หน่อย
อ่าซะหน่อย
ค่ะ
เพลงคุณแม่
Hello, hello, see your hello, hello, I feel your hello, hello.
โอ้
ค่ะ
โห
เก่ง
เสียดายไหมล่ะเสียดายไหมล่ะ
ได้มาก
ร้องเพลงนี้มาก
น้อง ยังไม่อยากเจอน้องอาทิตย์นี้เลย
เนอะ เอ อ อยากให้น้องได้อยู่ต่อเพราะเราก็อยากจะฟังเพลงเพราะๆจากน้องมุกนะ
ใช่
สำหรับผลงานที่อยากจะฝากติดตามนะคะก็คือคอนเสิร์ตวันประกาศผลค่ะของ The Star สิบ
ค่ะ อ่า
ค่ะสามารถซื้อบัตรได้แล้วค่ะวันนี้ค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะแล้วก็ยังมีเพลงรักของฉันนั้นคือเธอค่ะ
โอ้
เอ็ม วี ปล่อยวันที่ยี่สิบสี่เมษายนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นการรวมมีส
อ่า
รวมตัว
มัยด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะเป็นการรวมตัวห้าสิบคนเดอะสตาร์ทั้งหมดสิบปีซึ่ง
่ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลย
จะ เออมารวมกันทั้งหมดแล้วก็เราร้องเพลงร่วมกันแล้วเราก็มีการถ่าย เอ็ม วี ร่วมกันซึ่งในฉาก เอ็ม วี น่ารักมากซึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็น
อืม ค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะอยู่ในอัลบั้ม ten Years of Love บทเพลงรัก
จากเราเดอะสตาร์จากเดอะสตาร์ค่ะ
บทเพลงรักจาก The Star ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะออกมาก่อนแต่ก็ยังได้ทำตามความฝันของตัวเองต่อไป
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ามีคนเป็นกำลังใจให้น้องมุกอีกเยอะมากๆรวมถึงเราสองคนด้วยนะ
โอ้
ค่ะ
คะ
ยขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่างน้องมุกเคยทำไหม
อืม ไม่เคยทำเลยค่ะแม่ห้ามตลอดแม่ไม่ได้ทำเลยค่ะ
หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบทำไม่ได้หรอ มันทำได้นะคะมันคือ wax hand ก็คือเหมือนเป็นแบบ ขี้ผึ้งหรือว่าเทียนไขที่จะเอามือจุ่มลงไปแล้วขึ้นมาเป็นรูปต่างๆเงี้ยเอออ่ะเพราะฉะนั้นน้องมุก
ดูเก่งนะ
จัดก่อนเลยค่ะไหนๆน้องมุกก็เป็นผู้กล้าของเราลองดูก่อนว่ามันจะร้อนมันจะทรมานขนาดไหนหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วมันทำยังไงอ่ะ
เย้ สู้ตายค่ะ
โอเค รักนะคะ
เออสามคนสามสไตล์นะคะใครที่มาที่มาดามตุโซนะคะพิพิธภัณฑ์มาดามตุโซที่สยามดิสคัฟเวอรี่แห่งนี้คือมาชมหุ่นขี้ผึ้งทั้งทีเราก็ต้องมีขี้ผึ้งเป็นของตัวเองกลับบ้าน
อ๋อ
แบบนี้นะคะมาทำกันได้เลยสนุกแล้วก็
ค่ะ
เหมือนเป็นของที่ระลึกด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ
มีเลือกหลายสีมากๆด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมสนุกๆของพวกเราต้องขอขอบคุณมาดามตุโซนะคะแล้วก็สยามโอเชียนเวิลด์ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับ เรียกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ถูกใจทั้ง สาม สาวจริงๆครับ ยังไงนะครับ แขกก็ฝากคุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องมุก และก็น้องๆเดอะสตาร์ทุกคนด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ตอนนี้การแข่งขันกำลังเข้มข้นมากๆ เพราะว่าเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง สาม คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้คนที่คุณรักได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยโหวตกันเข้ามาเยอะนะครับ และในโอกาสนี้นะครับแคร์และก็รายการตามติดชีวิตดาวต้องขอขอบคุณสยามโอเชียนเวิลด์นะครับและก็มาดามทุสโซที่ให้พวกเราได้ไปทำกิจกรรมสนุกๆในครั้งนี้ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับ เข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษครับ กดไลค์นะครับ คุณก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับ แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง ออกอากาศซ้ำนะครับ ตอนเช้า หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้า วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ